สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 15 กรกฎาคม 2566 มีรายงานข่าวนะครับว่าหวังอี้ซึ่งดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมาธิการกิจการต่างประเทศส่วนกลางของจีนได้พบปะหารือกับทางด้านเซอร์เกย์ ลารอฟรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียณการประชุมนอกรอบการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน โดยทั้งคู่นั้นบอกว่ายามเผชิญความเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่มิเคยผ่านพบในรอบศตวรรษจีนและรัสเซียสนับสนุนซึ่งกันและกันในการคุ้มครองผลประโยชน์อันชอบธรรมยึดมั่นวิถีทางการอยู่ร่วมกันอย่างปรองดองและความร่วมมือที่ทุกฝ่ายนั้นได้ประโยชน์ หวังอี้กล่าวว่าทั้งสองฝ่ายควรดำเนินการตามฉันทามติสำคัญที่บรรลุโดยผู้นำรัฐทั้งสองรักษาการแลกเปลี่ยนระดับสูงและเสริมสร้างการติดต่อสื่อสารและความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ด้วยกันรวมถึงการแสดงความรับผิดชอบในฐานะประเทศใหญ่คุ้มครองผลประโยชน์และเกียรติภูมิของชาติยึดมั่นความเป็นธรรมและความยุติธรรมระหว่างประเทศจีนและรัสเซียถือเป็นหุ้นส่วนการเจรจาของอาเซียนดังนั้นการเสริมสร้างความร่วมมือกับกลุ่มประเทศอาเซียนจะนำมาสู่การบรรลุฉันทามติระดับภูมิภาคในด้านการพัฒนาการส่งเสริมลัทธิพหุภาคีตลอดจนการส่งเสริมความมั่งคั่งและความมั่นคงภายในภูมิภาคแห่งนี้ขณะเดียวกันนั้นจีนพร้อมทำงานร่วมกับรัสเซียเพื่อสนับสนุนความเป็นศูนย์กลางของอาเซียนป้องกันการแทรกแซงจากกองกำลังภายนอกสนับสนุนกลุ่มประเทศอาเซียนในการยึดมั่นทิศทางที่ถูกต้องของความร่วมมือเอเชียตะวันออกรวมถึงคุ้มครองสันติภาพและความมั่นคงภายในภูมิภาคที่ได้มาอย่างยากลำบาก ด้านเซอร์เกย์ ลารอฟนั้นก็บอกนะครับว่ารัสเซียก็ยินดีทำงานร่วมกับจีนเพื่อดำเนินการตามฉันทามติที่สำคัญที่บรรลุโดยผู้นำทั้งสองเสริมสร้างความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์เพิ่มเติมแล้วก็กระชับความร่วมมือด้านต่างๆให้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นพร้อมทั้งเรียกร้องความพยายามส่งเสริมโลกที่มีหลายขั้วอำนาจคัดค้านการครองอำนาจความเป็นเจ้าและการเมืองเชิงอำนาจและร่วมกันสนับสนุนความเป็นศูนย์กลางของอาเซียนนอกจากนี้เจ้าหน้าที่การทูตทั้งสองนั้นเนี่ยครับยังได้แลกเปลี่ยนมุมมองต่อการเสริมสร้างการประสานงานและความร่วมมือภายใต้กรอบพหุภาคีที่รวมถึงองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือว่า SCO และกลุ่มประเทศบริกนั่นก็คือที่มีทางด้านบราซิลรัสเซียจีนอินเดียและก็แอฟริกาใต้ซึ่งตอนนี้มีหลายประเทศนั้นก็อยากจะเข้าร่วมกลุ่มบริกทั้งหมดทั้งมวลนั้นเนี่ยก็พูดคุยกันนะครับแล้วก็บอกว่าตอนนี้ฝากฝั่งจีนและรัสเซียนั้นจะร่วมกันส่งเสริมโลกแบบหลายขั้วอำนาจรวมถึงประชาธิปไตยในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศให้มากยิ่งขึ้นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนั้นเนี่ยแน่นอนครับว่าทั้งสองนั้นจะจับมือกันในการเดินหน้ากับทางด้านอาเซียนอย่างมั่นคงโดยการปกป้องการแทรกแซงจากบรรดาต่างชาตินะครับที่จะเข้ามาแทรกแซงในภูมิภาคแห่งนี้ซึ่งทางด้านในส่วนของหวังอี้นั้นใช้คำว่าป้องกันการแทรกแซงจากกองกำลังภายนอกนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเมื่อจีนกับรัสเซียนั้นจับมือให้คำมั่นสัญญากับอาเซียนในการที่จะร่วมมือกันและก็เดินหน้าพัฒนาไปด้วยกันครับ